เพราะฉะนั้นการปฏิบัตินี่ เมื่อเรามุ่งจุดประสงค์ทำใจลงไปให้อยู่กับอารมณ์เป็นหนึ่งเมื่อเป็นหนึ่งอย่างนั้นจนมันเพียงพอเป็นที่ของหัวใจ เป็นเช่นนั้น ใจนั้นจดจ่อบริกรรมอยู่โดยลำดับไม่เคลื่อนย้ายไปในที่ใดเลยติดต่อกันอยู่ตลอดเวลาความสบายก็เริ่มก้าวเข้าไปก้าวเข้าไป ก้าวเข้าไปอย่างไรคือใจนั้นไม่บอกแวกคิดกระสับกระส่ายไปในที่ใด มีคำบริกรรมนั้นอยู่เป็นหนึ่งอยู่ตลอดเวลากับการบริกรรมกายก็เริ่มเบาใจที่นึกอย่างนั้นก็เริ่มเบาสะดวกคล่องแคล่วว่องไวกระฉับกระเฉงสารพัดพอโปร่งไปหมด ความง่วงเหงาเหานอน ความอะไรก็ไม่มีเข้ามา เพราะใจนั้นทำงานอย่างนี้เรียกว่าปลุกใจ ปลุกใจให้ตื่นปลุกใจไม่ให้หลับ เมื่อปลุกใจให้ตื่นไม่ให้หลับอย่างนั้นแล้วความเกียจคร้านความ ทีนี้มิทะความง่วงเหงาเหานอนความอ่อนอกอ่อนใจอันใดจะเกิดขึ้นล่ะ เนี่ยลองดูเถอะนะ เราไม่เคยเห็นก็จับขวานฟันฟืน เราก็บอกโอ๊ยทำไม่ได้ ทำไม่ได้ท่าเดียวลองเขาสักทีสองทีมันก็ต้องเป็นได้ คนเรานี่เหมือนการทำใจก็เหมือนกันต้องฟังเหตุฟังผล ฟังแล้วก็ต้องน้อมไปปฏิบัติอันนั้นจึงเรียกว่า ฟังเป็นประโยชน์ จึงสมกับบาลีว่าสุดสู้สร้างรับปเตปัญญา ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา คือปัญญาคือความจำจำแล้วก็เอาไปประพฤติปฏิบัติ จนให้ใจของเรานั้นเกิดสงบอย่างท่านแนะนำพร่ำสอนอย่างนั้นนั่นเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลเป็นประโยชน์อย่างมหัศจรรย์ เมื่อเราปฏิบัติแล้วผู้เทศท่านไม่ได้ด้วยเรา ท่านเทศท่านก็เหนื่อยทำ เราได้รับผลเต็มที่นั่น เมื่อมีสิ่งที่เป็นอย่างนั้นคนแสดง เมื่อเป็นหลายๆคนก็ต้องว่า มีสิ่งที่พูด แนะนำคำสอนขึ้นไปอีก ก็มีกุศโลบาย เหมือนนักมวยที่ขึ้นไปใน stage รู้ว่าเขาชกขาดี เราก็ต้องสวนไซให้ดีต้องแก้กันเนี่ย เมื่อแก้จนให้สุดชนะ เป็นอย่างนั้น เหมือนใจเราก็เหมือนกัน จะปล่อยให้มันเป็นอยู่อย่างนั้น แล้วก็ตามไปเรื่องของไอ้ความง่วงง่วงเหงาเหงา อ่อนอกอ่อนใจอย่างนั้นแล้วจะได้ประโยชน์อะไร ต้องคิดอย่างนี้ต้องตัดมันอย่าให้มันเข้ามาไอ้ตัวนั้น ตัวนั้นท่านจัดเป็นกิเลสดองสันดานของเรา เมื่อดองเข้าดองเข้าเหมือน โคลนที่มาพอกหางหมู มันก็ดำเลอะเปื้อนสลัดไปที่ไหนเปื้อนไปที่นั่น นี่เป็นอย่างนั้น มันดึงทุกทีพอจะเข้านั่งสมาธิมันก็เอาเข้ามาแล้ว มาแล้ว มาแล้วไม่อยากนึกไม่อยากคิดไม่อยากปรุงไม่อยากแต่งกำหนดใจเฉยๆกำหนดผู้รู้ผู้รู้ ไม่ได้ประโยชน์สักที2 คืนก็เท่านั้น3 คืนก็เท่านั้น4 คืนก็เท่านั้น6 คืน7 คืนก็เป็นเท่านั้น แล้วท่านนี้เราไม่แก้ไขแล้วจะทำอย่างไรภาวนา เมื่อทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วเราเรียกว่าภาวนา ไม่เป็นเท่านั้นเองลงเอวังอย่างนั้นนี่ทีนี้เมื่อเราภาวนาจดจ้องเพียรพยายามอยู่ จนใจนั้นเกิดความสงบ ใจที่ ละปล่อยวางอดีตอนาคตแม้ปัจจุบันธรรม ที่การบริกรรมอยู่ก็ต้องวางตัวนั้นลงไปเมื่อวางลงไปตัวนั้นแล้วเมื่อฝึกหัดจนชำนิชำนาญได้ทุกคืนทุกคืน7 คืน8 คืน10 คืนอย่างนี้ เราก็ต้องน้อมไปพิจารณา แต่การค้นคว้าพิจารณานี้ บุคคลผู้เป็นสมาธิ มันย่อมมีจิตอันหนึ่งที่เกียจขี้คร้านไม่อยากนึกอยากคิด นี่ เป็นธรรมชาติของความสุขตัวสุขตัวสบายตัวนั้นเอง เพราะไอ้ความไม่อยากคิดอยากนึก เพราะความเข้าไปสบายกับ ความสงบของใจ ที่ปล่อยจากเรื่องของใจทั้งหมดแล้วไม่มีสิ่งใดเข้ามาเจือปนใจ ใจอย่างนั้นจะเรียกว่าใจเป็นสมาธิแต่เมื่อเสวยสมาธิมากเข้า โกชัชชะ ความเกียจคร้านความง่วงเหงาเหานอน ตัวนั้นเป็นตัวข้าศึกที่จะตามมาล้างผลาญสมาธิของเราให้เสื่อมเสียลงไปนี่ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เมื่อใจของเราเกิดสงบอย่างนั้นก็ต้องค้นคว้าพินิจพิจารณาลงไป อย่าได้นอนใจ ค้นลงไป กายนี่ถ้าค้นแล้วยิ่งสว่างไสว ยิ่งทำให้ใจหนักแน่น แต่ค้นอย่างนั้นค้นลงไปอย่างนั้นนึกไปตามหยาบๆของการค้นคว้าพินิจพิจารณาก็อย่างเคยบรรยายอยู่บ่อยๆซ้ำๆซักผ้าอยู่อย่างนี้ก็แกงหม้อนี้แกงทุกวันก็ขายไม่ได้ หลวงตาไม่ค่อยจะมีปฏิภาณก็จะล่อซ้ำๆซักๆอย่างนั้นเอง มันมั่งไม่มันมั่งกินได้ไม่ได้ก็เททิ้งนะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาว่า เมื่อเป็นอย่างนั้นก็ต้องค้นลงไปพิจารณาลงไปในกายของเราอันใดมันว่าเป็นของของเรา ฟันของเราหูของเราจมูกของเราตาของเรา แล้วเวลาทำไมมันเจ็บมันมัวมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วทำไมเจ้าเป็นล่ะ เจ้าทำไมเป็นเอวหลังมันเจ็บมันเมื่อยแข้งเมื่อยขาทำไมมันเจ็บเมื่อใจที่สงบลงไปอย่างนั้นไปนึกคิดดูอย่างนั้น แล้วเมื่อนึกคิดดูอย่างนั้นแล้วถามดูว่าขามึงเจ็บเลย มันก็ไม่ได้บอกนะ มันไม่ได้บอกเลยว่าขามันเจ็บ ไอ้เจ้าใจตัวนี้ไปดิ้นรนจากหายเถอะ หายเถอะ หายเถอะอยู่แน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 ่อะไรมันเข้ามา งูมันแลบลิ้นออกไปแล้วนั่นระวังมันจะเห็นเขียด เขียดมันคิดคิดคิดอยู่ที่แข้งขานั่นมันจะไปกัดเขียดนี่เพราะมันขาดตัวหลักหลักคือตัวปัญญาไม่ค้นคว้าพินิจพิจารณา เนี่ยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องเอาเมื่อใจที่มันสงบแล้วต้องค้นคว้าพินิจพิจารณาให้ละเอียดละออ ค้นลงไป พิจารณาลงไป เมื่อค้นลงไปก็ต้องมีจุดสำคัญ จุดสำคัญคืออะไร อย่างที่เห็นชาติความเกิด ชราความแก่มรณะความตาย มันมาจากไหนใครเป็นว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย เป็นทุกข์และอะไรใครเป็นคนว่า ต้องดูตัวนี้นะไม่ใช่ไปดูความเกิดความแก่ความเจ็บความตายไปดูตัวนั้นนะ ดูตัวใจของเราที่ผู้ปฏิไปว่าตัวนี้ต่างหาก เห็นต้องเห็นตัวนี้ที่จะเห็นทุกข์ ไม่ใช่เห็นเกิดแก่เจ็บตายตัวนั้นปลายเหตุ ต้องเห็นตัวที่ไปว่าแก่เจ็บว่าตาย นี่ตัวนี้ตัวที่ไปว่าตัวนี้ตัวนี้มวยชั้นมวยหลักเข้ามาไม่ได้ปิดหมด ทั้งเตะทั้งศอกทั้งอะไรเข้ามาไม่มีถูกเลยปิดแข็ง แน่นที่สุดถ้าเห็นอย่างนี้แล้วใจนั้นก็สบายปล่อยวางได้สังขารจะเป็นอย่างไรก็ปล่อยวาง เป็นอย่างนั้นเพราะมันรู้ถึงความจริง ความจริงเราได้พิจารณาถึงความจริงรู้แจ้งชัดในใจ ที่เคยได้ไปสัมผัสไปอย่างนั้นแล้ว ไม่มีถอดไม่มีถอน ไม่มีหลุดไปจากหัวใจของเรา ธรรมชาติธรรมะที่เกิดขึ้นติดกับใจแล้วจะตายเวลาใดก็ต้องมีธรรมะตัวนั้นมาคอยสะกิดคือสตินั่นเองนี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการปฏิบัติก็ต้องมุ่งตรงนี้เป็นจุดใหญ่เป็นจุดสำคัญที่สุด สมาธิก็เป็นจุดสำคัญ แต่ยังไม่เท่าลักษณะของปัญญา การค้นคว้าหาเหตุผล นี่ อย่างลักษณะของสมาธิมันเข้าไปเสวยความสงบความว่างเปล่าของใจใจว่างเปล่าใจอยู่คล้ายๆลอยอยู่ในอากาศอย่างนั้น แต่ชนิดนั้นเมื่อเสวยนานแล้ว เป็นสมาธิแรงๆอย่างนั้นมันไม่มีถีนมิทธะไม่มีเลย อยู่ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอยู่ได้อย่างเต็มที่ไม่มีสับประงกสับประเงยโงกง่วงเอ็นเอียงอย่างไรไม่มีเลยเที่ยงตรงทิ้งเบาหมดแค่อย่างนั้นจัดเป็นสมาธิที่ชั้นดี สมาธิเข้าไปก็สับ โยกไปก็โยกมาเอ็นไปก็เอ็นมานี่แล้วไปว่าสมาธิแบบไหนอ่ะ มันไม่เป็นนะแต่เราเถียงของเราก็เราเป็นอยู่ตลอดเวลา ถ้าคนเขาดูเป็นคนที่ชั้นดีชกมาแบบนี้ที่จะแก้แบบนั้นเสร็จไปไม่รอดพวกโดนหน้าแตกแล้ว นับสิ นี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นต้องแก้ของเรา หลวงตาเนี่ยมันขี้ติ ที่ขโมยที่ขโมยทุกอย่าง ขโมยดูขโมยมองขโมยสารพัดเพราะฉะนั้นจึงกล้าพูดเป็นอย่างนั้น เราจะว่าเราดีต้องแก้ให้มันดีให้มันดีขึ้นมาสมาธิต้องจริงๆเป็นอย่างนั้นนี่แหละเพราะฉะนั้นเรียกว่าการปฏิบัติต้องแก้จุดนี้พวกเราก็เหมือนกันพวกโยมพวก ในช่วงไม่ชีก็ต้องพากันตั้งอกตั้งใจ ชีวิตเป็นสิ่งที่แน่แน่ไม่แน่นอนเดี๋ยวคนนั้นตายเดี๋ยวคนนี้ตายตายเวียนเข้ามาเรื่อยๆอย่างหลวงตาเทศก็จะตายทุกวันไม่เห็นมันตายเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยว่าให้อุตส่าห์ ภาคเพียรพยายาม ลองตั้งใจดูจริงๆ3 คืน ขณะที่มานั่งฟังเทศอย่างนี้ก็บริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธเพื่ออะไรอันหนึ่งอย่างเนี้ยลองดูเถอะว่ามันจะดีขนาดไหน แต่ไม่เอาสักทีว่าถึงขนาดนี้ถ้าเป็นลูกเป็นเต้าต้องเคี่ยนหลังลายไปแล้ว มันว่ายากสอนยากนักวาดลงไปนี่เป็นอย่างนั้นลองดูสิ อย่าไปว่าอันนั้นดีอันนี้ดีเอาอันเดียวเอาอันเดียวเอาจุดเดียวใจอยู่จุดเดียวใจก็ต้องลง นี่ลงเมื่อไหร่ก็เห็นผล นี่ทำหลอดแหละไม่ได้กรรมมั่งไม่ได้กรรมมั่งนอนคิดไปนั่นคิดไปนี่มันก็เลยไม่รวมสักทีเสียเวลาหมดคืน นี่ไม่ลงเลยนี่เป็นอย่างนั้น แล้วก็ว่า ภาวนาภาวนาภาวนาอะไรก็ไม่รู้ภาวนาขี้เกียจ นี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายพุ่งลงไปอย่าได้ท้อถอย บริกรรมอย่างนั้นดูที่มันจะตายไหมให้มันว่าอย่างนั้นอยู่ ไม่ท้อถอยนึกอยู่อย่างนั้น ใจมันก็ต้องลง อย่างครูอาจารย์ท่านก็ว่าแบบนี้เหมือนกัน บริกรรมอยู่อย่างนั้นไม่ต้องถอยมัน รู้ที่มันจะไปไหน เมื่อมันไปไหนไม่ได้มันก็อยู่กับพุทโธ เมื่ออยู่พุทโธนานเข้านานเข้า มันพอของมันมันก็วางพุทโธ วางพุทโธใจอยู่กับอะไรล่ะแน่ใจอยู่กับความสงบสิ ความวางเฉยในอารมณ์ทั้งหมด ใจไม่ คิดไปในอดีตอนาคต มีถีติธรรมที่เป็นประจำใจคือความสงบเท่านั้นตั้งอยู่ที่จิตในความรู้สึกตัวนั้น รู้ก็สักแต่ว่ารู้ รู้อยู่ในความสงบตัวนั้นนั่นเต็มที่อย่างนั้นจึงเรียกว่าเป็นสมาธิสมาธิต้องอย่างนั้นนะนั่งเป็นชั่วโมงก็นั่งได้สบายสบาย ไม่เมื่อยไม่เจ็บไม่ปวดมันก็มีบ้างเป็นธรรมดาของสังขารแต่ก็อยู่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจ ต้องตั้งใจจนให้มันได้ชิมรสของสมาธิเมื่อได้สมาธิแล้วก็ต้องค้นคว้าพิจารณา สังขารธรรม สังขารธรรมก็อยู่ในตัวเราพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ เนี่ยขนผมเล็บฟันหนังพิจารณาขึ้นจากเบื้องบนจากเบื้องบนลงไปเบื้องล่างเบื้องล่างพิจารณาขึ้นมาเบื้องบน อนุโลมปฏิโลมถอยเข้าถอยออกอย่างนี้เมื่อใจมันพิจารณาพอแล้วมันเห็นพอแล้วมันก็วาง วางผู้ไปพิจารณามันขาดไปจากจิตของเราจิตก็ตั้งเป็นถีติธรรมดวงเดียวใสอย่างนั้นแจ้งชัดอย่างนั้นก็ปล่อยวางเรื่องทั้งหมด นี่ก็มีเท่านี้ การปฏิบัติไม่ใช่หมดแล้ว พอต่อวันรุ่งขึ้นก็ต้องเข้าไปพิจารณาอย่างนั้นอีกเพราะมันเป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ของอริยเจ้าทั้งหลายท่านก็ต้องปฏิบัติอย่างนั้นไม่ใช่ปุ๊บจะเข้าไปเสวยปุ๊บจะเข้าไปเสวยนั่นมันลักษณะของคนขี้เกียจ เพราะฉะนั้นจึงว่านี่เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเราทั้งหลายได้สดับตับฟังธรรมะ จงใช้โยนิโสมนสิการนำไปสู่กองพินิจพิจารณา เมื่อสิ่งใดที่จะเกิดประโยชน์แก่การปฏิบัติของเราแล้ว จงโอมในโกน้อมนำไปพินิจพิจารณาแล้วก็ประพฤติปฏิบัติต่อนั้นไปก็จะได้บังเกิดความสุขความเจริญงอกงามในสัมมาปฏิบัติของเราต่อนั้นไปเราก็จะได้พบ ความสุขความเจริญอันแท้จริงในข้อปฏิบัติคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หาคุณค่าประมาณไม่มีแล้วในโลกนี้เราว่าเรามีครอบมีครัวมีเหย้ามีเรือนมีเงินมีทอง ก็ยังไม่มีความสุขเท่าการปฏิบัติธรรมะ ได้พบปะธรรมะอันจิตใจที่ปล่อยวางเรื่องโลกทั้งหลายออกไปจากใจตัวนั้น ไม่มีแล้วในโลกนี้สู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้ชนะ ชิตังเมชนะตลอดเวลาใจตัวนั้นชนะชนะชนะอยู่เรื่อย